นำพามาให้เธอ ผู้หญิงถึงผู้หญิง
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
จะเล่าให้ฟังค่ะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทางผู้บริหารแล้วก็คณะผู้จัดทางช่องสามเนี่ยเข้าได้เยี่ยมชมนะคะบ้านพักพิงสำหรับครอบครัวผู้ป่วยเด็กสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีภายใต้โครงการของมูลนิธิ Ronald McDonald House ประเทศไทยนะคะในโอกาสนี้ค่ะทางคุณประวิทย์มาลีนนท์และคุณอรัญญามาลีนนท์นะคะได้มอบเงินบริจาคจำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะเพื่อสมทบทุนสร้างบ้านพักพิงนะคะโดยบ้านพักพิงในโรงพยาบาลหลังแรกนี้ถือว่าเป็นหลังแรกในเอเชียแปซิฟิกในตะวันออกกลางและแอฟริกาใต้และเป็นหลังที่สิบของโลกค่ะก่อนหน้านี้นี่มีบ้านพักพิงในโรงพยาบาลอยู่เก้าแห่งคือห้าหลังในอเมริกาสามหลังในอังกฤษหนึ่งหลังในเดนมาร์ก
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือบ้านพักพิงนี้ไว้ทำอะไร
ค่ะ
เวลาแบบมีเอ่อเด็กๆที่อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วจะต้องมารักษาตัวในกรุงเทพ
อืม
แล้วยากจนอ่ะเอาพูดง่ายๆ
อ๋อ
อืม
ครอบครัวก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหน
เออ
นึกออกไหมเวลาอยู่โรงพยาบาลรัฐเนี่ยคือไม่รู้ว่าจะต้องไปนอนที่ไหนยัง
เออ
ค่ะ
ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่บ้านพักพิงเนี้ยก็จะสามารถให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยมาดูแลเด็กๆและลูกของตัวเอง้ได้
โอ เออ
นะคะก็มีเอ่อเตียงมีห้องน้ำในตัวมีแยกหญิงชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือได้ว่าการบริจาคในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ช่วยเหลือเด็กๆที่ยากจนตามต่างจังหวัดแล้วก็ครอบครัวของเขาด้วย
เออเนาะ ค่ะ
นะคะก็อนุโมทนาสาธุกับการทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ค่
ค่
ก็เอาตุ๊ก
ะ
ะ
ตาไปแจกเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างน้อยๆก็ได้ให้กำลังใจเด็กๆแล้วก็พ่อแม่ของพวกเขานะ
อืม จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
คะ
อืมดีมากเลย
ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะ
ค่
ค่
คะส
ะ
ะ
สาธุค่ะ
าธุค่ะ
ค่ะ
อ้าว
อ่ะ
สำหรับช่วงนี้ขออนุญาตพักสักครู่ช่วง
พักเนาะ
อ่ะ
หน้ารุ่นเล็กมาแรงเดี๋ยวนี้น่าเล่าให้ฟังค่ะ
ของไก่มาด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
นำพามาให้เธอ ผู้หญิงถึงผู้หญิง